An ally has been defeated. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Legendary! You have defeated an enemy. You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
มาครับ มาครับ เปิดครับ เปิดมาก็บวกแล้วครับ เปิดมาแล้วก็บวกแตกไปแล้วหนึ่งตัว ทีมผมได้นะ ตุ้ม เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ ก็วันนี้ผมมารีวิว skin ใหม่นะ เป็น skin แจกฟรีที่ทุกคนสามารถไปรับกันได้นะครับ ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ผมกลับมากับ dirak เนอะ รอดูจังหวะนี้ว่าไง ว่าไงเพื่อน อ้าว กลับมา return เหรอ return เหรอ ผลักเหรอ ฮะ จะเอาวอจะเอาบออ้ายมาสามคน อ้ายมาสามคน จะเอาวอ ก็ dirak นะ วันนี้มากับ dirak นะ โอ้ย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 มันเรียกพวกมาแล้ว จริงๆ อันนี้น่าจะเป็นคลิปแรกนะครับ ที่ผมเล่น mage นะ แล้วก็อัดลงในช่องนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเล่นกับป่า carry แล้วก็อะไรอย่างเงี้ยนะ ได้ไหมได้ไหม <laughs> คือเราทำได้ขนาดโอ้ยอย่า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 เออจบ ตัวของเด็กต้านี่เป็นอีกหนึ่งตัวที่แก้ทางในส่วนของฟลอเรนติโนได้ดีมากเลยนะครับ ไปปิดเขานะ เอาเดี๋ยว เฮ้ยเกมนี้ผมเปิดด้วยสกอร์ 0-0 นะ ผมไม่ได้เปิดด้วยสกอร์ที่ผมได้เปรียบนะ ไม่ได้เปิดด้วยสกอร์ที่ทีมผมได้เปรียบนะ มาครับ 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 แตกหนึ่ง เดี๋ยว ปล่อยพลังขึ้นเต่า ulti มันสวยมากนะครับ skin เนี้ยผมชอบมากเลย เดี๋ยวลองดูนะ ดูนะ พลังคาเมคาเมฮ่า โอเคโอ้ดาดา คาเมคาเมฮ่าคาเมคาเมฮ่า จริงๆผมน่าจะปล่อยหลักป้อมแล้วเนี่ย เพราะยังไงมันก็เคลียร์ creep ได้แล้ว อันนี้ผมพลาดเองอะก็ยอมรับนะครับ โอ้ยบนน่าจะยับเลย โอ้ไหวไหมวะไหวไหมเพื่อน โอ้ยแตก จะเอ๋จะเอ๋จะเอ๋ ตอนนี้ก็สกอร์เหมือนเดิมนะครับ 5-5 แล้วนะ <laughs>
The more I know, the more I realize how ignorant.
เฮ้ย เทลทำอะไรอ่ะ <laughs> เทลทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวขอดูก่อน โอ้เทลทำไมเทลไป <laughs> เทลเอาหมดป่าเลยครับ โอ้ยตายแล้ว เออใช่ผมขอบอกอีกเรื่องนึงนะครับ ต้นเกมอ่ะ ก่อนที่ผมจะอัด <laughs> ก่อนที่ผมจะอัดคลิปเนี่ย ไอตัวของ เรียวมะนี่คือออกเกมไปแล้วนะ แล้วผมบอกเพื่อนนะครับ เพราะ อันนี้ผมแนะนำนะสำหรับใครที่เล่นในส่วนของลิงนะ แนะนำให้ออกคิ4อันมาก่อนนะครับ แล้วค่อยไป เอาอันอื่นนะ แล้วค่อยผสมไอเทมอย่างอื่นนะครับ เพราะว่าตัวลิงเองอ่ะ อัตราคินี่คือสำคัญมากนะครับ คือคิไม่ออกนี่คือแบบผมว่ามัน เล่นตัวอื่นดีกว่า <laughs> เอาจริงๆนะ
Nope.
คีไม่ออกนี่คือแบบ ไม่มีความโหดเลยนะ มาช่วยเพื่อนนะ มาครับ มาครับ ซอยครับ ซอยครับ อันติ จุก จุกแนติ จุกแนติ ตู้คาบิคาบิฮ่า ได้ไหม น่าจะแตกนะ ตามคาดครับ จริงๆ ถ้าเขาไม่ skill ใส่ผมนี่คือเขารอดนะ
Victory wherever I go.
คาเบคาเบ5 <laughs> โอ้ย เทลเอาอีกแล้วอ่ะ <laughs> โอ้ยอะไรเนี่ย
Nope.
เกมนี้คืออะไรเนี่ย โอ้ยลิงได้ไหมโอเคได้ mage ไม่คุ้มนะถ้าเขาแตกนี่คือไม่คุ้มนะ
Enemy onslaught.
ป่าแลก mage นี่คือไม่คุ้มเลยนะครับ <laughs> เกมนี้นะ เทลเกียน ลิงออกของไม่เป็น
Has destroyed
เลียวมะ ออกในช่วงต้นเกม นี่แหละครับชีวิต solo rank นะก็ทำหน้าที่ต่อไปนะครับ ด้วยดีเทลมันเอาอีกแล้วโอ้
The more I realize how ignorant I am.
คือผมว่าถ้าเทลมันเอา buff ฟ้าที่ผมเอา buff ฟ้าดีกว่านะครับผมพูดตรงๆนะเว้ย ไปครับไปครับ คาเบคาเบ เฮ้ย อ้อ หนีก่อนหนีก่อนอย่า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 ขอร้องขอร้องแหละ โอ้ คือถ้าผมแตกนี่คือแบบหลายตังค์เนาะ คือเสียหายหลายแสนอะ <laughs> ผมพูดเลย โอ้กลับแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว มาครับจังหวะนี้ครับจังหวะนี้ว่าไงครับว่าอย่างไงครับว่าอย่างไงครับอันติครับอันติเตรียมคาเบคาเบ5ครับคาเบคาเบ5สกอร์ผมคือดูดีคนเดียวนะดูดิ เทลมันเอาหมดป่าแล้วเทลมันเกรียนอ่ะ
Magic creates
เทลมันเกรียน อ่ะ
as much as it destroys.
เทลมันเกรียนอ่ะ โอ้ย ป่าก็ออกของไม่เป็นนั่นเนี่ยดูดิเขายังออกคีอยู่แค่2ชิ้นเอง
About this world.
เขาขึ้นของใหญ่มาก่อนนะแล้วก็ จริงๆผมเคยเล่นในส่วนของวูคองมาแล้ว game หนึ่งนะ แต่ในคลิปนั้นอ่ะมันอยู่ช่องเก่าผมที่ผมลบไปแล้ว
I will bring victory wherever I go.
อีกอย่าง ตัวลิงเองอ่ะผมมองว่า มันไม่เก่งสักเท่าไหร่อ่ะสำหรับตัวผมนะ คือสำหรับตัวผมอ่ะคือถ้าจะเล่นในส่วนของวูคองนะผมว่า มีตัวที่แบบโหดกว่าตัววูคองเยอะนะ แต่ถ้าใครแบบอยากจะแบบ หน้าสั่นก็ลองไปเล่นกันได้นะครับ โอ้ยอย่า
<laughs>
มาสิมาสิผมพยายาม save score ผมนะเพราะว่า คือผม kill เยอะแล้วตายเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ดีนะครับยิ่งกับ patch นี้แล้วนะ กับ patch นี้ถ้าเราแบบโอ้ยอย่าแรดแรดแรด ถ้าเรารวยแล้วแบบเราไปเสียหรือว่าเราโดน shutdown อะไรแบบเนี้ย ติปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มาสิมาสิมาสิคาเบคาเบฮ่า มันน่ารำคาญเหมือนกันนะเนี่ยดีแหละโอ้ยแล้ว ไปแล้วไปแล้วแมวแล้วแมวแล้ว ประโยชน์มันเยอะมากนะครับ อยู่ๆ game ก็แบบ เป็นรองไปดื้อๆเลยนะผมก็ไม่เข้าใจนะ คือตอนนี้ในทีมผมอะ มีผมคนเดียวที่พอดูได้นะเอาจริงๆนะ เอาแตกแตกแตกป้อมแรงจ้าป้อมพี่แรงนะน้อง ดูดิดูโหเอฟเฟกต์สวยมากนะ skin เนี้ยเอาจริงๆนะ สวยกว่า skin เวอร์พาร์ตอีกนะครับ มาครับมาครับชะลอครับชะลอครับชะลอครับโอ้ยจะเอาจริงเหรอจะเอาจริงเหรอเอ้ยรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วว่าเก่ง ลิงเก็บตกได้ไหม ไปตามติดครับตามติดครับ ว่าไงครับลิง <laughs> ลิงบอกไม่สู้เว้ย
Magic creates as much as it destroys.
<sighs> เราก็ต้องพยายามเล่นเต็มที่ของเรานะครับที่เราทำได้นะ โซนให้เพื่อนนะ ลิง <laughs> โอ้ยพี่เทลเอาอีกแล้วอ่ะพี่เทลแย่งบัฟลิงตลอดเลยอ่ะ มาครับมาครับช่วยเพื่อนครับ โอ้ย มาดีมาสิคาเมคาเมฮ่า เจ็บนะเจ็บนะเอาจริงๆเจ็บนะ คือผมว่ามันเป็นเรื่องปกตินะกับการ คือถ้าแรงเรายังไม่สูงมากนะไม่สิผมว่าเป็นทุกแรงอะเอาจริงๆนะเป็นทุกแรงนะ คือถ้าเราแบบ ผมพูดว่าแรงเรายังไม่สูงมากก็ได้อะ เจอพวก AFK เจอพวกแบบ ไร้สาระพวกนี้เยอะมากเลยนะครับโอ้ยเดี๋ยว คือแบบ เนี่ยอย่างเรียวมาออกต้นเกมเทลเกียน ลิงออกของไม่เป็นเนี่ยเจอพวกนี้ประจำนะครับถ้าเรา solo rank นะ ซึ่งวิธีแก้ปัญหาก็คือกดกับเพื่อนนะครับ วิธีแก้ง่ายๆเลยนะ โอ้ยเดี๋ยว3 วิ ulti เดี๋ยวผมจะ ulti ในป้อมนะ โอเคหมดละ มาครับมาครับโอเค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  ตูมแรงเด้อแรงเด้อ หนีก่อนเอาตัวรอดเป็นยอดดี ลิงว่าไงครับไม่เอาอีก หัดป่าแน่นอนผมว่า <laughs> จริงๆตีแป๊บเดียวก็แตกนะสำหรับ คองนะแต่อันนี้เป็นสิทธิ์ของป่านะถ้าป่าเขาไม่เอาผมก็ไม่มีสิทธิ์อะ <laughs> เอาจริงๆนะคือผมไม่ได้มี damage ที่จะโซโล่คองได้นะครับ เกมก็ยังผมก็ยังทรงๆอยู่นะ score kill ก็ยังทรงๆอยู่นะครับป้อมเราอาจจะได้เปรียบในเรื่องของ barrack นะแต่ก็ ผมก็ยังตอบอะไรไม่ได้ตอนนี้นะผมพยายามเล่นให้ดีที่สุดเท่าที่ผมเล่นได้นะสำหรับ dirak นะลิงตายแน่ อย่างที่ผมเคยบอกนะครับถ้า ป่าแลกกับ carry เอ้ยป่าแลกกับ mage ยังไงก็ไม่คุ้มนะจังหวะนี้ โอ้โหเขากลับมาเขา return กลับมาได้ไงเนี่ยเขาคิดอะไรของเขาเนี่ย เอาแตกสิ มาตัวไหมเนี่ย เอเลนดอร์กลับมาเฉยเลย มาครับคาเมคาเม5ครับ เอ้า carry ไม่มาวะ carry เขาแตกแล้วเฮ้ยเทลไม่มามันจบได้นะเพื่อน เอ้าเทลไม่มาเฉยเอ้า เอาเถอะ เนี่ยเทลตีป้อมแตกนะเนี่ยเอาจริงๆนะเนี่ย อ๋อเพิ่งจะเสด็จโอเคโอเคโอ้แตกไปอีกหนึ่ง ถอยก่อนเพื่อนได้แค่นั้นแหละได้แค่นั้นแหละ ไม่ได้อะไรแล้ว ผมบอกแล้วครับว่าไอเนี่ยมันเกรียนแบบ เนี่ยเพื่อนเขาก็ถามนะผมก็ช่างมันเถอะ โอ้ยลิงเอาอีกแล้วลิงเอาอีกแล้ว ว่าไงครับว่าไงครับ พังงากยังครับ โอ้ยหาตีนมาให้ด้วยไม่ได้คองอีกได้ไหมเนี่ย รีบตีรีบตี โอเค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 สวยงามครับคามิคามิห้าคามิคามิห้า ผมยืนแบบ ยังไงผมต้องไม่ตายอ่ะเอางี้ คือหลังไม่รู้จะหลังยังไงแล้วอ่ะ ผมยืนหลังกว่าเทเวีย <laughs> สำหรับคองเลเวล3นะครับผมว่านะคือการ มันปล่อยเองอ่ะเราไม่สามารถ control มันได้โอ้ยเดี๋ยวโอ้ยมาสิมาสิน้องมาสิหนู ผมไม่แตกด้วยว่ะ โอ้เดี๋ยวจังหวะนี้ ผมจ่าย skill ไปแบบ เรื่อยๆนะเท่าที่ทำได้นะครับ ผมไม่อยากให้ตัวเองตายนะครับเดี๋ยวโดน shutdown นะ ไม่ใช่แบบ ห่วงสกอร์หรืออะไรนะครับลิงนี่ระวังนะ
The more I realize
อันนี้ผมพูดตรงๆนะ
how ignorant I am.
ช่วยเพื่อนนะเท่าที่ช่วยได้นะ โอเคลี่มันเอา buff ป่าไปตั้งแต่ต้นเกมอะ ท้ายเกมมันก็เอาอะไม่ใช่เอา buff ดิ เอาทั้ง creep เอาทั้ง buff โอ้โหเกินไปคุณคือผมเล่นป่านี่ผมปวดหัวนะเนี่ยเจอแบบนี้เอาจริงๆนะแล้วคุยโอ้ยแรดมาสิครับมาสิครับผมฟรีครับผมฟรีครับ ผมฟรีครับจ่ายครับจ่ายครับโอ้ยอย่าทำหนูอย่าทำหนู โอ้คาเมคาเมฮ่า ไปนะครับ ได้แค่นี้แหละ เอาอย่าทำหนู carry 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 ขอ carry สักตัวเถอะ เอาเถอะเอาเถอะ
As much
อาย ถ่วงเวลาให้มากที่สุดนะ ผมตายอยู่แล้วอ่ะผมรู้อ่ะ <laughs> ผมรู้ว่าอย่างไงก็ตาย อาจจะต้องโซนเอาของนะครับผมว่าเราเก็บแรดได้ก่อนนะ แรดนี้ผมก็อัดคลิปไปแล้วนะครับเดี๋ยวก็รอรับชมนะ ที่ผมเอาคลิปนี้มาอัดก่อนมาลงก่อนเพราะว่า skin ใหม่นะ ส่วนตัวผมว่ามันเป็น skin ฟรีที่สวยมากนะดูดิ skill 1 skill 2แล้วก็คาเมคาเม5นี่คือแบบโอ้โห สุดยอด
The more I realize how ignorant I am.
ตึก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  มาครับมาครับตัวขัดฟอร์เรนที่ดีมากเลยนะจริงๆนะสำหรับตัวผมอะ ผมพูดเลยผมกล้าพูดเลย มาครับ ulti ครับ ulti ครับรอคาเมคาเมห้าครับไปไหนจ้าไปไหนจ้าคาเมคาเมห้าพี่มันแรง เป็นตัวหนึ่งอะที่แบบ CC ที่แบบโคตรจะหนามากเลยนะสำหรับ dirak นะ แต่ข้อเสียคือมันเดินช้านะข้อเสียข้อเดียวเลยนะ เฮ้ยเดี๋ยวลิงว่าไงลิงว่าไง เป็นไงล่ะเขามีเกาะเกิดนะ แตกไหมแตกไหมแตกสิ โอ้ย24 วิ ulti นะ มาครับมาครับช่วยเพื่อนครับ support แล้วเรา support แบบจ่าย damage แบบ ห่างๆแต่เป็นห่วงนะ6 วินะ เอา carry จ๋า carry จ๋า โอ้ย โอ้ยฟอร์เรนฟอร์เรนฟอร์เรน ผมว่าตอนนี้ถ้าเราเอาคองไปมันมีโอกาสอยู่นะ คือถามว่าเอาได้ไหมผมว่าก็ ยังตอบไม่เต็มปากนะ เอาจริงๆนะผมยังตอบไม่เต็มปากนะเพราะว่าตอนนี้มีโอกาส ที่เราจะพลาด ค่อนข้างมากนะครับสำหรับการเอาคองนะ ผมว่าโซนน่าจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุด จังหวะนี้ว่าไงจังหวะนี้โอ้ย carry จะเอ๋จะเอ๋จะเอ๋ มาสิครับมาสิครับคาเมคาเม ฮะ <laughs> พี่ไม่ให้หนูรอดหรอก มาครับมาครับ จ่าย skill จ่าย damage จ่าย damage ไปไหนจ๊ะไปไหนจ๊ะน้องน้อง carry ทั้งสองตัวน้อง carry ทั้งสองตัวไปไหนจ๊ะ ฮะน้องไปไหนจ๊ะพี่แรงนะ ผมว่าน่าจะจบไปนะครับ game นี้นะ ก็สกอร์ส่วนตัวผมก็ kill 14 ตาย 2 แล้วก็ assist 9 นะครับ กับ rank Commander นะ ผมว่าผมน่าจะ MVP แหละ game เนี้ย <laughs> เหนื่อยจริงๆนะครับ game เนี้ยเอาจริงๆนะ ป่าคือแบบ ถ้าเล่นป่าแบกง่ายสุดแล้วเอาจริงๆบรรดาแบบ ในทุกๆตำแหน่งนะป่าแบกง่ายที่สุดแล้ว MVP ตามคาดนะครับ ก็วันนี้ก็มีประมาณเท่านี้แหละครับ คลิปนี้น่าจะลงวันที่ 2 นะ ก็ฝากติดตามด้วยครับ วันนี้ก็ประมาณนี้แหละ บ๊ายบาย